ก็คือคุณพ่อวิเชียร ท่านก็มาเป็นบาทเนาะ
บรรยากาศ
ท่าน
สวดอภิธรรมมื้อแรกครับผม
ในคืนนี้ 100 บาทเนาะ และก็มีคุณพ่อเล คุณแม่กันจากหนองเทาเนาะ ท่านก็มาเป็นเจ้าภาพเจ้างานในคืนนี้อีกก็
สวัสดีครับ มื้อนี้นอนนาครับผม นอนกระท่อมปลายนา อากาศมันร้อนครับผม ตาหน่อยมานอนข้างนอก เบ้ย โสภาขนาดครับผม แต่ว่าฟ้าเหลี่ยมอยู่ ฝนสิตกบ่บุ นอนนา นอนนา คนนอนนาครับผม มื้อนี้ อาสม อาสม มารีวิวห้องนอน ห้องนอนเปิดมุ้งครับผม บ่กางมุ้งบ่ได้พี่น้อง แมงมันหลาย อุ้ย อุ้ย ขอโทษขออภัยเนาะ แต่ว่าก็มีพัดลมนะครับ แล้วก็มีทรานซิสเตอร์ธานินทร์ครับผม พัดลมเย็นๆ บ่มียุงพี่น้อง ถ้าเฮากางเหน็บตีนมุ้งอย่างดี ผ้าห่ม <laughs> ผ้าห่ม โอ้โห ผ้าห่มอย่างหนาเลย เมียเตรียมให้ครับผม มานอน เพราะว่าลุงใดเข้าไปในบ้านครับผม เพราะว่าพอดีมีงาน หลายคนอาจสิฮู้ว่างานฌาปนกิจของแม่ลุงใดเนาะ กะตาหน่อยก็เพิ่งไปฟังสวดอภิธรรมมา เป็นเจ้าภาพร่วมกับเพิ่นมานะ โอ้ย มืดปะ นอนนะ <coughs> มาบอกกับพี่กับน้อง นอนนาครับผม วันนี้ นอนเฝ้างัวเฝ้าควาย เฝ้าเป็ดเฝ้าไก่นี่ล่ะ ตามวิถีชาวท่งน่ะพี่น้อง แต่ว่าบ้านตาหน่อยมันอยู่ท่งอะนะ มันก็เลยมีไฟฟ้า ก็เลยเปิดลมได้นะ แล้วระบบไฟก็ระบบแต่ง ไฟแต่ง <laughs> ครับผม ขอโทษขออภัยนำที่ถอดเสื้อครับผม มาบอกจ้า นี่ก็แม่นอนในบ้านครับผม ตาหน่อยล็อกประตูอิหยังเรียบร้อยแล้ว ล็อกประตูให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำเรียบร้อย ตาหน่อยเพิ่งกลับมาจากสวดอภิธรรม สวดอภิธรรมมื้อแรกของแม่ลุงใดครับผม แม่ลุงใด ย่าของน้องบี ย่าของป้านวล เพิ่นเสียชีวิตจากโรคชราของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ กะอายุ 82 ปี หวยออก หวยออก 82 พอดี ลูกหลานกะได้หมานอยู่ แต่ว่ามันพันอั้นเนาะ <laughs> กะได้หมานพอได้หอมปากหอมคอทุกคนแหละครับผม เพิ่นด้วยโรคชราครับผม บ่ได้เจ็บ บ่ได้ไข้อิหยัง ไปอย่างสงบเนาะ ตาหน่อยกะไปซอยงานยามมื้อเช้า ไปกางเต็นท์กางหยังซอยเพิ่น ซอยเวียกซอยงานเพิ่น อันนั้นที่เฮาหยิบยื่นซอยแฮง ซอยแฮงซอยหยังเพิ่นได้ เฮากะไปเนาะ กับพี่น้องบ้านเฮาก็อาจสิฮู้เนาะ ยามมีการมีงาน งานนี่มันงานบ่ได้หา เขาเจ้าเอิ้นว่างานบ่ได้หา ก็ซอยเหลือกันครับผม เมื่อคืนนี่ตี 4 ตี 5 มั้ง เพิ่นก็มาเฮ็ดหาแนวอยากแนวกิน เพิ่นก็ล้มหมูตัวหนึ่ง ก็ตาหน่อยก็บ่ได้ช่วยเพิ่นดอก เพราะว่าตาหน่อยเฮ็ดหมูบ่เป็น <laughs> ก็ได้ ก็ออกไปคุยนำเพิ่นอยู่ ครับผม ก็ไปกางเต็นท์ ไปขนของมาจากวัดมา ธรรมดานี่แหละ บ้านเฮาเนาะ ก็ยามมื้อแลงก็สวดอภิธรรมมื้อแรก ก็ตาหน่อยเพิ่งกลับมา อาบน้ำ บ่ทันกินข้าวอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็หาข้าวหาน้ำให้กินอยู่ แต่ว่าตาหน่อยเพิ่นบ่อยาก <laughs> อยากจะบักสองเช้าบ่ติ ครับผม ก็ตามสไตล์บ้านเฮาน่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณ มื้อนี้นอนท่ง นอนท่ง <laughs> โอเคครับผม อาจสิมืดแน่เนาะ มาเว้าจากับพี่น้อง ลิ้นรัวแล้ว ไปก่อน สวัสดีครับ เก็บบรรยากาศ พุ้นน่ะ เสียงกบเสียงเขียด โอ้ย มันอยู่ในมุ้งพี่น้อง บ่เห็นดอก ได้ยินแต่เสียงกบเสียงเขียด มีหมอน มีผ้าห่ม มีพัดลม แล้วก็มีวิทยุไว้ฟังครับผม เอา
รปัญญา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม จังหวัดนครปฐม
พอได้คลายเหงานะพี่น้องเนาะ โอเคครับผม ถ้าฝนตกก็สิเข้าเมือนอนในเฮือนเลยวะ <laughs> เพราะว่าหลังคา แพรว่าบอกให้ไปหาซื้อไผ่หญ้ามาอยู่ครับผม หาร้านขายที่เขาเจ้าถักไผ่หญ้าอยู่เนาะพี่น้อง โอเคครับผม ราตรีสวัสดิ์ทุกๆคนครับ คลิปนี้ลงยามมื้อเช้าให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ โอ้ มาพี่น้องกินข้าว อื้อหือ เห็นบ่ บ่เห็นดอก กินข้าวก็มากินซุ่มพี้เด้อ จั่งได้บรรยากาศ จ้ำปลากระป๋องกับทอดปลา เมียทอดให้ อร่อยมาก จ้ำปลากระป๋องทอดไส้กรอก มื้อนี้เมียข่อยเฮ็ดไส้กรอก ทอดปลาดุกแดดเดียว ว่าสิกินในบ้านนั่นล่ะ นี่ๆ เพิ่นไห้มาอยากนอน อยากนอนกับพ่อ บ่เห็นเนาะ เฮ็ดจั่งใดวะ พี่น้องจั่งสิเห็นข่อยกินข้าว เห็นบ่ นี่เพิ่นไห้ เห็นที่นอนพ่อแล้ว เพิ่นอยากไห้มานอนนำแหม <laughs> ก็เลยบ่ได้กินในบ้าน อร่อย ได้ยินแต่เสียงกบเสียงเขียด แต่ว่าเย็นดีเด้อพี่น้อง มันเย็นธรรมชาติอยู่ แต่ว่าตาหน่อยเพิ่นเป็นคนติดพัดลมแหม ติดพัดลม เปิดพัดลมแต่ว่าห่มผ้า แม่นสิหนาวปานใด แม่นสิร้อนปานใด ต้องได้ห่มผ้า ร้อนก็ห่มผ้า ถ้าบ่มีผ้าก็นอนบ่หลับคือกัน ผ้าปลดเอิ้กจั่งซี้ ยำปลาป๋อง ตาหน่อยยำไว้ เมียบ่กินเลย เห็นตอนพริกบ่กินเลย <laughs> ส่วนมากแพรวาสิบ่ค่อยยำดอกปลากระป๋อง เพิ่นสิเปิดกินเลย เพิ่นบ่มักยำแหม โอ้ย เผ็ดว่ะ หน้าหนาวเดี๋ยว มีโครงการอ้อมดีๆ เฮ็ดเป็นซุ้มนอน แอ้มดีๆ แหมพี่น้อง พาลูกมานอน สมัยแต่เป็นเด็กน้อย พ่อแม่พานอนนา ดีใจคัก ใต้ตะเกียง ตะเกียงน้ำมันก๊าซเด้ ใส่นุ่นเนี่ย ใส่นุ่นใส่ผ้าห่มนะ บ่มีแล้ว แต่น้ำมันก๊าซก็บ่มีแล้ว ไป ตาหน่อยไปก่อน พี่น้องบ่เห็นดอกว่าตาหน่อยกินหยัง สวัสดีครับ